Huawei Pura 70 Series เปิดตัวในจีนแล้วครับ ตัวนี้เขาก็คือซีรีส์ P เดิมนั่นแหละ แต่ว่ามา rebranding ใหม่เป็นชื่อ Pura สำหรับการ rebranding ใหม่เนี่ย เป็นการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของชิปเซ็ต Kirin 5G และรอบนี้นอกจากจะเน้นเรื่องการถ่ายภาพแล้วเขายังเน้นเรื่องงานดีไซน์ที่จะสวยงามหรูหรานำแฟชั่นอีกด้วยสำหรับ huawei Pura 70 เนี่ยเขามีทั้งหมด 4 รุ่นเลยนะครับ 70 70 Pro 70 Pro Plus และ 70 Ultra เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันอย่างไร และมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวท็อปก่อนนะครับ huawei Pura 70 Ultra ตัวนี้เขาจะมีงานดีไซน์ที่โดดเด่นจากรุ่นอื่นๆเลย คือเขาจะมีตัวขอบติ่ง X-Make เพิ่มเข้ามานะครับ ตรงดีไซน์กล้องด้านหลัง ตัวนี้เข้ามาในดีไซน์แบบขอบโค้ง 4 ด้านทั้งฝาหลังแล้วก็หน้าจอครับผมกันน้ำกันฝุ่น IP68 ที่ความลึก 2 เมตร เป็นระยะเวลา 30 นาทีอีกด้วย เรามาเปิดกันที่กล้องเลยครับ จุดเด่นของเขาคือกล้องหลักที่สามารถยืดหดได้ครับ ตัวกล้องหลักเนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเซนเซอร์ขนาด 1 นิ้วครับ สามารถปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ f 1.6 ถึง 4.0 เลย แล้วก็มีกันสั่นแบบ sensor shift ด้วย แล้วด้วยความที่เซนเซอร์เขาใหญ่มาก แล้วก็สามารถปรับรูรับแสงได้ทำให้จริงโมดูลกล้องเนี่ยเขาจะค่อนข้างหนา เขาเลยออกแบบให้สามารถยืดหดได้เพื่อเวลาไม่ใช้กล้องตัวกล้องจะได้หดเข้าไปทำให้ตัวเครื่องไม่หนาเกินไปนั่นเองสำหรับใครที่กังวลว่าตัวยื่นหดเนี่ยมันจะทำให้เสียไวหรือเปล่าเขาผ่านการทดสอบใช้งานกว่า 300,000 ครั้งได้ไม่มีปัญหาครับ นอกจากนั้นตัวนี้เขายังมาพร้อมกับ XD Motion Sports Engine สามารถจับโฟกัสแล้วก็ถ่ายรูปได้อย่างรวดเร็วว่องไวครับผม โดยเขาทดสอบโดยการนำไปถ่ายภาพรถสปอร์ตที่วิ่งด้วยความเร็วสูงถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ได้ภาพที่คมชัดสวยงาม กล้องตัวที่ 2 เป็นกล้อง 50 ล้านพิกเซล f 2.1 ตัวนี้มีกันสั่น OIS ด้วย มีระยะซูมอยู่ที่ 3.5 เท่า สามารถซูมแบบไม่สูญเสียรายละเอียดได้ 10 เท่า และรองรับการซูมดิจิตอลสูงสุดอยู่ที่ 100 เท่าเลย นอกจากนั้นเขายังมาพร้อมกับ tele macro ที่ระยะโฟกัส 5 เซนติเมตรนะครับ บวกกับระยะการที่เขาซูมได้ด้วยเนี่ยทำให้เราได้ภาพ super macro ที่ 35 เท่าเลยครับผม กล้องตัวที่ 3 เป็นกล้องมุมกว้าง 40 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 2.2 ครับสำหรับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.4 รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังสำหรับหน้าจอเป็นหน้าจอ LTPO OLED ขอบโค้งทั้ง 4 ด้านขนาดอยู่ที่ 6.8 นิ้ว refresh rate 120 Hz สามารถปรับ refresh rate ได้ตั้งแต่ 1 ถึง 120 Hz เลย รองรับการแสดงผล HDR Vivid ด้วยนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 1.5K อันนี้ต้องพูดถึงนิดนึงคือในเว็บไซต์ huawei เขาจะโฆษณาว่ามือถือเขาเองเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus แต่ถ้าไปดูความละเอียดที่เป็นพิกเซลจริงๆ หลายๆ ยี่ห้อเขาจะโฆษณาความละเอียดตรงนี้ว่าเป็น 1.5K ครับ ผมก็เลยเรียกว่า 1.5K สำหรับกระจกหน้าจอตัวนี้เขาจะใช้กระจกตัวสนวู Temper Kunlun Glass นะครับ ก็จะเป็นตัว Kunlun Glass เวอร์ชันพิเศษ มีความแข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วนสูงถึง 300%และทนทานต่อการ drop ต่อการตกนะครับถึง 100%เลยสำหรับประสิทธิภาพคือในเว็บไซต์ของ huawei เองจะไม่ได้บอกว่าใช้ชิปเซตอะไรครับ แต่ว่าตามข้อมูลที่หลุดออกมาจะเป็นชิปเซตตัว Kirin 9010 รองรับ 5G เป็นชิปเซตแบบ 8 core ที่ Hyperthread เป็น 12 core ครับ มี core ใหญ่ 2 core 2.3 GHz core กลาง 6 core 2.18 GHz และ core เล็ก 4 core 1.55 GHz GPU เป็น Maleoon 910 ที่พัฒนาเอง ส่วนด้าน Benchmark อะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งแรมให้มา 16 GB ครับ แล้วก็พื้นที่จะมีรุ่น 512 GB และ 1 TB ไม่มีช่องใส่ micro SD card มาพร้อมกับเทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียมแบบ 2 ทาง ตัวนี้ก็จะรองรับใช้งานเฉพาะในจีนครับ แบตเตอรี่ให้มา 5,200 มิลลิแอมตัวนี้ชาร์จเร็วแบบมีสายอยู่ที่ 100 วัตต์ และชาร์จเร็วแบบไร้สายอยู่ที่ 80 วัตต์ และยังรองรับการชาร์จย้อนกลับให้มือถือเครื่องอื่นที่ 20 วัตต์อีกด้วย เรียกว่าชาร์จย้อนกลับเร็วมากๆครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Harmony OS 4.2 นะครับ เขาก็จะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างเช่นตัวฟีเจอร์ธีมที่เป็น Interactive นะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหว มี AI Air Control นะครับ สั่งงานมือถือโดยที่ไม่ต้องสัมผัส มีตัวแต่งภาพด้วย AI นะครับ ก็มี AI Elimination ก็คือลบพวกภาพคนหรือสิ่งของออกจากภาพนั่นเองโดยใช้ AI แล้วก็มี AI Cloud Enhancement นะครับ คือคลิกเดียวภาพสวยเลยแต่งภาพให้อัตโนมัติสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.2 แล้วก็ USB Type C ที่เป็น 3.1 Gen 1 ด้วยครับ แล้วเขาก็ยังมีเคสออกมาอีก 3 ตัวนะครับ จะมีตัว Magnetic Print Case ก็คือเคสที่ฝาหลังเป็นลาย แล้วก็มีตัวแม่เหล็กอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อเอาไปใช้กับพวกอุปกรณ์เสริมที่เป็นแม่เหล็กหรือเป็น MagSafe Compatible ได้ มีตัว Leather Protective Case นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสหนังที่เป็นแบบนุ่มๆ ฟูๆ ด้วย ก็เรียกว่าเน้นแฟชั่นและความสวยงามอีกแบบนะครับ แล้วก็มีตัวเคส Micropump Liquid Cooling Shell นะครับ ตัวนี้ก็คือเคสที่มีระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling อยู่ด้านใน ช่วยระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องอีกด้วยครับ รุ่นต่อไป huawei Pura 70 Pro และ 70 Pro Plus ขอพูดถึงพร้อมกัน 2 รุ่นเลย เพราะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้สเปคคล้ายกันมากๆนะครับผม ด้านหน้าตาขนาดน้ำหนักเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ สิ่งที่จะสามารถแยก 2 รุ่นออกจากกันได้ก็คือลายฝาหลังครับ โดยตัว Pura 70 Pro Plus ครับ ฝาหลังเขาจะมี 3 สี มีสีเงิน สีขาว และสีดำ และฝาหลังก็จะมีการเล่นลวดลายของฝาหลังด้วย ส่วนตัว Pura 70 Pro เฉยๆ จะเป็นสีเรียบๆนะครับ โดยมีทั้งหมด 3 สี สีม่วง สีขาว และสีดำครับ ทั้ง 2 รุ่นกันน้ำอยู่ที่ IP68 2 เมตร 30 นาทีเหมือนกัน สเปคหน้าจอจะเหมือนตัว 70 Ultra เลยครับผม 6.8 นิ้ว 120 Hz 1.5K ความสว่างสูงสุด 2,500 nits จุดที่แตกต่างคือกระจกหน้าจอครับ ตัว 70 Pro Plus เนี่ยจะใช้ตัวสวนวูตัวเดียวกับ 70 Ultra ส่วนตัว 70 Pro เฉยๆ จะใช้กระจกหน้าจอ Kunlun Glass Second Generation นะครับ ก็จะทนต่อการตกและกระแทกได้น้อยกว่าตัว สวนหวูก็จริงแต่ก็ถือว่ามากกว่ารุ่นปกติทั่วๆไปครับ กล้องนะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีสเปคกล้องที่เหมือนกันเลย คือกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์จะอยู่ที่1ส่วน 1.3 นิ้ว มีกันสั่น OIS สามารถปรับรูรับแสงได้ f 1.4 ถึง f 4.0 ครับ จะเป็นสเปคเดียวกับ Huawei Mate 60 Pro นั่นเอง กล้อง tele ลดความละเอียดมาเหลือ 48 ล้านพิกเซล f 2.1 และมีกันสั่น OIS เช่นเดียวกันรองรับซูม 3.5 เท่า แล้วก็รองรับ tele macro ที่ 35 เท่าเช่นเดียวกับรุ่นพี่ครับผม ส่วนกล้องมุมกว้างปรับความละเอียดเป็น 12.5 ล้านพิกเซล f 2.2 ครับ ส่วนกล้องหน้าตัวเดียวกันครับ 13 ล้านพิกเซล f 2.4 รองรับการถ่ายวิดีโอที่ 4K ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง มาดูที่แบตเตอรี่ครับ ทั้ง 2 รุ่นให้แบตเตอรี่มา 5,050 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว 100 วัตต์แบบมีสายและ 80 วัตต์แบบไร้สาย และยังรองรับการชาร์จแบบย้อนกลับที่ 20 วัตต์เช่นเดียวกันเลยครับผมด้านการเชื่อมต่อแบบไร้สายก็จะเหมือนรุ่นพี่เป๊ะๆครับ แล้วมาดูรุ่นน้องเล็ก huawei Pura 70 ครับผมตัวนี้จะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ พอสมควร เพราะจะใช้แบบกระจกเรียบทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับผม ตัวนี้จะกันน้ำกันฝุ่น IP68 นะครับ แต่จะเปลี่ยนระยะเป็น 1.5 เมตร ที่ระยะเวลา 30 นาทีครับผม มาดูที่กล้องกันก่อนเลยนะครับ กล้องหลักจะเป็นตัวเดียวกับตัว Pura 70 Pro ครับ 50 ล้านพิกเซล f 1.4 ถึง 4.0 และมีกันสั่น OIS ครับ ตัวกล้องซูมจะเปลี่ยนเป็นกล้อง 12 ล้านพิกเซล f 3.4 มีกันสั่น OIS รองรับการซูม Optical ที่ 5 เท่าครับ และตัวกล้องมุมกว้าง 13 ล้านพิกเซล f 2.2 ครับผม กล้องหน้าเป็นตัวเดียวกัน 13 ล้านพิกเซล f 2.4 รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ทั้งหน้าและหลังครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ LTPO OLED แบบขอบเรียบนะครับ ขนาดหน้าจอลดลงมาเหลือ 6.6 นิ้วครับ แต่สเปคอื่นๆ คือเหมือนรุ่นพี่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียด 1.5K refresh rate 120 Hz สามารถลดได้ต่ำสุดถึง 1 Hz มีรองรับ HDR Vivid ความสว่างสูงสุดทำได้ที่ 2,500 nit เท่ากันเลยครับ กระจกหน้าจอก็จะเป็น Kunlun Glass Generation ที่ 2 ครับผม ส่วนแบตเตอรี่ให้มา 4,900 มิลลิแอมป์ตัวนี้สเปคการชาร์จเร็วก็ปรับเปลี่ยนจากรุ่นพี่ คือรองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายอยู่ที่ 66 วัตต์ และรองรับการชาร์จเร็วแบบไร้สายอยู่ที่ 55 วัตต์ครับผม ส่วนสเปคด้านการเชื่อมต่อเหมือนรุ่นพี่เป๊ะๆครับ เดี๋ยวมาดูราคาก่อนดีกว่าครับ ตัวนี้ราคาผมจะแปลงจากราคาเงินหยวนนะครับ เริ่มจากรุ่นน้อง huawei Pura 70 ตัวนี้มาพร้อมกับแรม 12 GB เริ่มต้นอยู่ที่ 27,990 บาท และแพงสุดอยู่ที่ 35,500 บาทครับสำหรับ huawei Pura 70 Pro แรม 12 GB เช่นเดียวกันเริ่มต้นที่ 32,990 บาท และตัวแพงสุดอยู่ที่ 40,500 บาทครับสำหรับรุ่น Pura 70 Pro Plus แรม 16 GB ราคาเริ่มต้นที่ 4,500 บาท และตัวแพงจะเป็น 45,500 บาทครับ และตัวท็อปที่สุด huawei Pura 70 Ultra แรม 16 GB ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 51,000 บาท และตัวแพงสุด 55,900 บาทครับผมก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงว่าจะเข้าไทยไหม แต่ว่าปีนี้ก็เห็นว่านำตัว Nova 12 Series เข้ามาแล้ว 2 รุ่นก็มีโอกาสที่จะได้เห็นเจ้าตัว Pura 70 Series เข้ามาทำตลาดในไทยด้วยครับ แล้วก็รอติดตามครับผมถ้ามีอัปเดตอย่างไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าแบรนด์นี้เราก็ค่อนข้างจะชอบเขาเป็นพิเศษครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ